หลังจากที่พวกเรากินส้มตำอะไรกันเสร็จนะคะ ก็นอนเล่นที่โรงแรมสักพักหนึ่งค่ะ ตกค่ำๆมาประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งนะคะ เราก็จะพาเด็กๆไปตึกคู่นะคะ ก็คือตึก เค แอล ซี ซี นะคะ ประเทศมาเลเซียค่ะ ตึกนี้ว่ากันว่าใครที่มาเที่ยวมาเลเซียแล้วไม่ได้มาเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงมาเลเซียนะคะ ทุกคนสำหรับตัวหนึ่งเองก็ยังมาไม่ถึงนะคะ ทั้งที่อยู่ที่เนี่ยน่าจะประมาณ สิบ กว่าปีนะคะ รวมกับทำงานด้วยก็น่าจะประมาณ สิบห้าสิบหก ปีนะคะ ตัวหนึ่งเองนะได้แต่ขับรถผ่านแล้วก็มองเฉยๆค่ะ ยังไม่ได้มีโอกาสเข้ามาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ถือโอกาสพาเด็กๆมาเที่ยวแล้วก็ตัวหนึ่งเองก็จะได้มาดูด้วยนะคะ จะได้มาถึงมาเลเซียสักทีนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็พาเด็กๆเดินออกจากโรงแรมมานะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพราะว่ามันไม่ไกลกันนะทุกคนประมาณ หนึ่ง กิโลนะคะ มันก็เป็นสะพานเชื่อมมาค่ะ สะพานเชื่อมเนี่ยเขาจะปิดประมาณ ห้าทุ่มนะคะ พี่รปภเขาบอกมาว่าอย่าเลย ห้าทุ่มนะ ถ้าเลย ห้าทุ่มเนี่ยตรงสะพานเชื่อมมันปิดนะ มันกลับไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยปกตินะคะ ถ้าโรงแรมนะไม่ติดกับ เค แอล ซี ซี ขนาดนี้นะทุกคน เราขับรถมาเนี่ยรถจะติดมากๆเลยนะทุกคนใช้เวลาเดินทางนะคะ แถวเนี้ยมันจะเป็นจุดแลนด์มาร์คเนาะที่ทุกคนมาถ่ายรูปกันค่ะ ก็ค่อนข้างจะติดนะคะรถแถวเนี้ยค่ะเนี่ยค่ะเราก็มาถึงนะคะ ฝนก็เริ่มตกปรอยๆนะทุกคนเราก็เลยซื้อร่มสามคันค่ะ แล้วก็เดินเข้ามาค่ะ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ จนถึง เค แอล ซี ซี ค่ะทุกคน พอเข้าไปข้างใน เค แอล ซี ซี นะคะ ก็ไปเข้าห้องน้ำค่ะ เข้าห้องน้ำเนี่ยเสียค่าเข้าด้วยนะทุกคน ทูริงกิตนะทุกคนเป็นเงินไทยน่าจะประมาณ สิบ กว่าบาทนะคะ ก็คือเขาบอกว่าเป็นห้องน้ำพรีเมียมนะทุกคน ทูริงกิตเนี่ย พอเข้าห้องน้ำเสร็จอะไรเสร็จนะคะ ก็เดินดูข้างในนิดนึงค่ะ มันก็เหมือนห้างทั่วไปนะคะ ขายของแบรนด์เนมเสื้อผงเสื้อผ้านะคะ เราก็พาเด็กๆเดินดูกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะ ก็ดูแล้วไม่มีอะไรน่าสนใจค่ะ ก็เลยพากันเดินออกมานะคะสำหรับใครที่รู้ว่าข้างบนสุดนะคะ เค แอล ซี ซี มันมีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ตัวหนึ่งเองก็รู้แต่ว่ามีร้านอาหาร แล้วก็เป็นสถานที่แบบว่าอะไรนะ ให้เด็กๆดูปลานะคะ รู้แค่นั้นค่ะทุกคน แต่ว่าไม่ได้พาเด็กๆมาดูปลานะคะ เพราะว่าเด็กๆดูกันบ่อยแล้วค่ะทุกคน น่าจะเบื่อนะคะ ก็เลยไม่ได้พาเด็กๆเข้าไปดูปลาดูอะไรนะคะ เนี่ยค่ะก็พากันเดินออกมาข้างนอกนะคะ ออกมาข้างนอกเนี่ยก็ถึงกับว้าวเลยนะทุกคน คนเยอะมากนะคะ ก็ทุกคนเนี่ยที่มาก็ส่วนมากก็จะมายืนถ่ายรูปกันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ว้าวสุดๆเลยค่ะ ก็คือแบบช่างภาพเนี่ยเยอะมากนะคะ ช่างถ่ายรูปนะทุกคน ก็มีน่าจะร้อยชีวิตได้นะคะ ก็ถามเรานะถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมนะคะ เราก็ถามนะคะว่าถ่ายรูปครั้งหนึ่งเท่าไหร่นะคะ ใบเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ถ่ายรูปครั้งหนึ่งก็สิบเหรียญนะทุกคน เป็นเงินไทย เจ็ดสิบ บาทนะคะ ก็คือตอนที่เรามาเนี่ยอีกเจ้าหนึ่งที่ถามนะก็คือห้าริงกิตนะทุกคนก็ประมาณ สามสิบ บาทนะคะ ราคาก็แตกต่างกันไปนะคะ ก็แล้วแต่เราจะตกลงกับช่างภาพนะคะ แต่ที่แน่ๆช่างภาพเยอะเกินค่ะทุกคน เยอะจริงๆนะคะ แล้วก็ได้ถ่ายรูปกันมานะคะ ช่างก็พยายามจะถ่ายให้เราเยอะสุดๆเลยนะทุกคน ถ่ายท่าโน้นท่านี้นะคะ พอถ่ายเสร็จนะไม่ให้เราดูเลยนะ หนึ่งก็บอกหนึ่งจะดู หนึ่งจะเลือกอะไรเงี้ย หนึ่งจะเลือกเอาที่สวยๆนะคะ ก็สรุปเขาก็บอกว่าสวยหมดทุกอันเลยนะคะ บังคับให้เราเอาหมดทั้ง สิบแปด รูปนะ สิบแปด รูปเนี่ยเป็นเงินประมาณอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบ ริงกิตนะทุกคน เป็นเงินน่าจะประมาณ พันสามร้อย พันสี่ร้อย หนึ่งก็บอกหนึ่งไม่ยอมนะ หนึ่งไม่ยอม หนึ่งจะเลือกเอาแค่ สามสี่ ใบพอนะคะ แต่สรุปเราวินเซนก็แบบว่าเออช่างเขาเถอะให้เขาไปอะไรเงี้ยค่ะ ให้ให้พี่เขาไปเถอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็การถ่ายรูปของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าเอากล้องถ่ายรูปใหญ่มาถ่ายนะทุกคน ก็เอาโทรศัพท์นี่แหละค่ะถ่าย แล้วก็ถ่ายเสร็จก็ส่งให้เราทาง WhatsApp แค่นั้นเองค่ะ เขาก็ฟาดเงินเราไปพันกว่าบาทนะคะ หนึ่งก็รู้สึกว่าเอ้ยหาเงินง่ายดีเว้ยมีน่าละช่างภาพเยอะนะคะ ถ่ายไม่ถึง สิบยี่สิบ นาทีนะคะ ก็ได้เงินไปพันกว่าบาทนะคะก็นั่นแหละค่ะแล้วก็ถ่ายรูปอะไรเสร็จแล้วก็กลับนะคะ ระหว่างกลับเนี่ยเด็กๆก็ทะเลาะกันนะทุกคนก็แบบว่าน้องทำหน้าใส่พี่พี่ทำหน้าใส่น้องแล้วก็ทะเลาะกันนะคะพ่อก็เลยบ่นไปให้ยกหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำหน้าแบบว่าเซ็งๆนิดนึงค่ะพ่อบอกว่าคราวหลังไม่ต้องมาด้วยนะคะ จะมากับมาม่าสองคนเด็กๆไม่ต้องมาอยู่กับอาม่าไปเลยนะคะ ถ้าพามาด้วยก็ทะเลาะกันแบบนี้แหละไปไหนมาไหนจะไม่เอาไปด้วยแล้วค่ะเนี่ยค่ะก็มาถึงโรงแรมนะคะยงชุนก็มากินข้าวเหนียวมะม่วงต่อเลยค่ะ ตกดึกมานะคะ ก็เริ่มหิวค่ะวินเซนก็เลยชวนเด็กๆลงไปหาอะไรกินข้างล่างกันค่ะ ลงไปข้างล่างเนี่ยก็จะไปซื้อพวกอะไรนะ เป็นอาหารของคนมาลายูนะทุกคนอาหารของคนมาเลนะ ก็เป็นพวกกุ้งปลาหมึกอะไรเงี้ย แล้วก็เขาก็จะเอาไปผัดกับพริกนะคะ ไม่รู้ว่าชื่อเมนูอะไรนะจำไม่ได้นะคะ ส่วนเมนูกุ้งเนี้ยอร่อยมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูปลาหมึกนะคะ ที่เห็นเป็นเหลืองๆน่าจะเป็นไข่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็กินกันดึกๆค่ะ ทุกคนกินดึกมากเลยค่ะ ใช่ปะ
อืม แบบ
他呢，大电脑出来了。
ดึกดื่นเที่ยงคืนยังกินอยู่เว้ยอยากนอน
ก็ต้องกินอ่ะเอาต้องกินนิดหน่อยจะกินรู้มีอาหารไทยนิดหน่อยเดียว
ก็กินต้มมาม่ามาไง จากบ้านอาอี
จำแบบก็หายใจดู
哇，早上还早上。
อาจารย์มาสามครั้ง
早上吃咖喱面，中午吃咖喱面，咖喱面面。
哎，哦，下午有这个你给你。
我是东阳，
อย่างเช่นกุ้งนะเอามาให้ป๊าป๊าแกะนะ
都没有饿啊。
啊，宝宝有有有
有，
嗯。
只不过那个鸡蛋完全没有熟，也半半生半熟这样。我星期六饭吃好，怎么会突然出现在你那边？
别那个水还给我哎。
เนี่ยค่ะ พ่อลูกเขากินกันไม่หมดหนึ่งก็มานั่งเคลียร์แบบนี้แหละค่ะ ดึกๆดื่นๆก็ได้กินนะทุกคนห้าทุ่มแล้วยังกินอยู่เลยนะคะ ช่วงนี้ก็เลยจะเห็นหนึ่งบวมๆหน่อยนะคะ ก็มีพี่คอมเมนต์บอกว่าบวมทั้งผัวทั้งเมียเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจเลยนะ กินกันไม่ยั้งพอกินเสร็จก็อาบน้ำนอนกันค่ะเนี่ยค่ะยงชุนก็นอนเล่นกับพ่อสักพักหนึ่งค่ะ ก็หลับไปจริงๆค่ะทุกคนยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะทุกคนไปแล้วค่ะ